เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะผมในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Epic Treasure Server Vietnam นั่นเองนี่คือผมอ่ะแน่นอนนะผมว่าตัวล่าสุดที่เข้ามาใน serv Vietnam เนี่ยก็คือเจ้าตัวของ เรา New World นั่นเองนะผมอ่ะแต่ในวันนี้เนี่ยได้มีตัวละครใหม่นะผมเข้ามาอีกแล้วนะ ซึ่งตัวละครที่เข้ามาเนี่ยก็เหมือนหน้าปกเลยนะผมนั่นก็คือเจ้าตัวของ Nami New World นั่นเองเนี่ยจ้าอ่ะก็คือตัวนี้เลยนั่นเองนี่ครับผมโอ้โห บอกเลยบลักปักใช้แวนมากเลยนะครับผมโอเค อ่ะก็อยู่ในสายที่มีเรียกว่าผมไม่รู้นะว่าเรียกว่าสายอะไรแต่ผมเรียกว่าสายลูกตาแล้วกันนะเออมันอาจจะฟังดูศัพท์แปลกๆก็ขออภัยด้วยนะผมก็แน่นอนว่า Nami New World เนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะผมอยู่ในสายธรรมดานะอ่ะสายนี้เป็นสายธรรมดานะผมสามารถหาสุ่มได้ปกติเลย แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยในกิจกรรมนะผมยังไม่มีให้เราสุ่มแบบการันตีเนาะซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ด่วนดำเข้ามาเนี่ยแล้วผมเนี่ยรีบสุ่มไงด้วยความที่รีบอยากทำคลิปแล้วผมก็มาสุ่มให้ดูกัน แต่ว่าลืมไปนะผมว่าพอสุ่มครบ150เนี่ยคือตัวมันอาจจะมาให้เราเห็นแล้วก็จริงนะผมตัวโมเดลเนี่ยแต่ว่าทางส่วนของตู้เนี่ยมันยังไม่มานะผมมันมาช้าก่อนตัวนะ ซึ่งฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ควรที่จะรอให้ กิจกรรมตรงนี้มันอัปเดตเป็นรูปของ Nami พอสุ่มครบ 150 ก่อนนะครับอันนี้ด้วยความหวังดีนะตอนนั้นผมสุ่มไป 300 อันอะแล้วลืมไปว่าหนวดดำมันยังไม่มาก็เรียบร้อยนะผมก็อดทำรีวิวไปก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ว่า Nami New World เนี่ยก็บอกให้รู้กันเอาไว้นะผมว่าอย่ารีบสุ่มนะใจเย็นก็รอให้กิจกรรมมันหายดีก่อนนะเขาเรียกหายดีได้ไหมรอให้กิจกรรมมันอัปเดตมาก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดู skill ของมันนะผมจากที่ผมแปลมาแล้วเนี่ยลองแปลแบบคร่าวๆมานะแล้วก็มาดู status พื้นฐานก่อนดีกว่านะผมก็อยู่ในสายลูกตาอย่างที่บอกไปเป็นสายธรรมดานะจ๊ะแล้วก็damage เนี่ยครับผม damage เนี่ยเท่าที่ผมดูเป็น stat พื้นฐานนะผมไม่ได้บวกนู่นนี่นั่นเพิ่มนะก็ค่อนข้างถือว่าแรงอยู่นะผมถือว่าไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นนะผมอ่ะก็ทางต้นสังกัดเนี่ยเขาได้อวยมานะผมในคลิปเนี่ยว่าเป็น best support นะนั่นก็คือ best ก็ประมาณแบบเป็นที่สุดของ support นะผมโอ้ก็จะได้อย่างที่โม้จริงๆหรือเปล่าวะอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมว่าโมเดลหรือว่าตัวละครของมันไม่ว่าจะเป็นท่าทางของหน้าตา skill หรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใครที่อยากจะไปดูก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมใต้ description นี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เป็นภาษา Vietnam นะผมโอเค โอเคครับผมอย่างที่บอกไปว่าพลังโจมตีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยสำหรับ support เนี่ยถือว่าแรงมากนะฮะ เออแล้วก็อันต่อไปนะผมจะเป็นเลือด เลือดเนี่ยเลือดนะผมก็ยังถ้าวัดกับตัวอื่นๆนะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะผมก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเยอะกว่า S ซะอีกนะผมอันนี้คือเป็นพื้นฐานของมันอ่ะอันต่อไปครับผมพลังป้องกัน พลังป้องกันเนี่ยผมให้อยู่ที่กลางๆนะผมกลางๆประมาณนี้นะแล้วก็ความเร็วความเร็วเนี่ยก็เฉยๆนะผมก็ อาจจะลงมาน้อยซะด้วยซ้ำไปนะผมโอเคอ่ะอันต่อไปนะผมก็คือ skill ของมันทั้ง4 skill เดี๋ยวผมจะมาพูดให้แบบคร่าวๆแล้วกันโอเค skill ที่1นะผมก็จะทำการโจมตีเนี่ยศัตรูนะผมศัตรูเนี่ยทั้งหมดเลยก็คือทุกเป้าหมายนะแล้วก็ทำ damage คือ 165% ของพลังโจมตีถามว่าแรงไหมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะผมแล้วก็ยังทำการลดความแม่นยำของเป้าหมายลงอีก 50% เป็นเวลาทั้งหมด3 turn นะผมพร้อมกับทำให้ทีมของตัวเองทั้งหมดเนี่ยได้รับความเสียหายลดลง 15% เป็นเวลา2 turn นะผมโอ้โห อันนี้ก็คือแค่ skill ultimate นะเป็น skill แรกนะโอ้โห ก็ถือว่าสุดอยู่นะผมทั้งทำการลดความแม่นยำของศัตรูแล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มการรับ damage เนี่ยหรือว่ารับความเสียหายให้น้อยลงอีก 15% นะผมเป็นเวลา2 turn นะให้กับทีมเราเองด้วยนะผมทุกตัวละครเลยนะ โอ้โหก็เรียกได้ว่าแต่ที่ผมเห็นต้นสังกัดเข้ามายืนนะผมเข้ามายืนหน้าสุดเลยนะเรียกได้ว่าเป็นตัวแท้งกันเลยนะผมโอเค skill ต่อไปนะผมนั่นก็คือ skill ที่2นั่นเอง skill ที่2นะจากที่ผมอ่านมานะผมก็คือทำการเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเอง 40% บล็อกอีก 100% แล้วก็ความเร็วอีก100นะพร้อมกับลดความเสียหายให้ตัวเองนะผมอันนี้ลดความเสียหายให้ตัวเองอีก 30% นะ มันเหมาะกับการยืนแถวหน้าจริงๆนั่นแหละครับผมเหมาะกับตัวรับตีนเลยนะ <laughs> ก็ถูกระยำซะแล้วนะน้อง Nami ของเรานะผมโอเค skill ต่อไป skill ที่3นะผมไม่พูดพร่ำทำเพลง skill นี้เนี่ยก็คือเมื่อเริ่มต้น turn นะผมเจ้าตัวของ Nami เนี่ยจะทำการ เขาเรียกว่าลดความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยอีก 15% นะมันจะเป็นสัญลักษณ์ของมันอ่ะก็คือสมมติเราโดนโจมตีมานะก็หักไปอีก 15% ก็คือ damage ที่ได้รับเนี่ยจะเบาลงอีก 15% นะผมเป็นเวลา1 turn อันนี้ก็คือเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะก็จะทำการทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยได้รับ damage น้อยลงอีก 15% นะผมเป็นเวลา1 turn ก็ประมาณนี้นะผม โอเคครับผม skill ต่อไปนั่นก็คือ skill ที่4นั่นเองก็คือว่าเมื่อใดก็ตามนะผมที่ จบ turn เนี่ยแต่ละ turn นะผมแล้วก็ Nami ของเราเนี่ยยังยืนอยู่บนสนามนะผมก็ Nami นะจะทำการ เมื่อจบรอบนะผมผมพูดอีกทีแล้วกันเมื่อจบรอบ Nami จะทำการรักษาทั้งทีมนะผมทำการฮิวทั้งทีม 20% ของพลังชีวิตตนเองนะผมแน่นอนว่า ก็ต้องเอาเลือดเยอะไว้ก่อนนั่นแหละก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่า Nami เลือดเยอะเนี่ยผู้ร่วมทีมนะผมก็จะได้รับการฮิวของเขาไปอีก 20% นะก็ยิ่ง Nami เลือดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งฮิวแรงขึ้นเท่านั้นนะผมโอ้โหอันนี้ก็คือ skill คร่าวๆของเจ้าตัวของ Nami นะผมเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็เป็นยังไงอีกทีนึงเนี่ยเราค่อยมาเล่ากันอีกทีละกันนะ จากเท่าที่ผมดูนะผม skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะแนวแบบรับตีเลยนะแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย ได้รับตีน้อยกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีเกลื่อนเซิร์ฟแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปสุ่มในกิจกรรมกันก่อนนะผมรอให้กิจกรรมมันอัปเดตนะพูดรอบที่3แล้ว <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวของ Nami New World ใครที่ชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับโอเคบ๊ายบาย